ยายบี ยายบี ยายบีบอกว่า ครับ จับดีๆ นะ เดี๋ยวยายจะกวยนะ พ่อแม่หาตั้งเยอะค่ะคุณยาย โอ้โห คุณแม่หา คุณแม่ก็จ่ายเหมือนกันค่ะ คุณแม่จ่ายทั้งลูกน้องในวง ทั้งทุกอย่างเลย คุณพ่อก็หา ถ้าไม่หา โอ้ รถล้ม โอ้ย รถล้ม ถ้าไม่หามันก็ใช้ของเก่ามันก็หมดนะคะ มันก็ดูปากท้องสิคะ ยิ่งไม่หา ยิ่งไม่มีอะไรจะกินเลยพี่น้อง ไม่มีนะคะ เมืองพอมีแต่เมืองพล <laughs> พี่น้อง โอ้ย หลงคือกัน เพราะว่าเรากินทุกวัน กินแล้วเราก็ขี้ออก ถ้าไม่รวยจริงๆ น่ะ พี่น้องเอ้ย ถ้าคนรวยจริงๆ เขาอยู่เฉยๆ แล้วค่ะ เขาไม่ทำอะไร อย่างถูกลอตเตอรี่อย่างนี้ สมมติว่าจัก 10 ล้าน 20 ล้าน ถูกจักล้าน เพิ่นก็สิใช้หนี้ใช้สินไป เพิ่นก็สิเหลือกินเหลือใช้ แต่ก็ยังหาเหมือนเดิมคือกันกับนี่แหละค่ะ ไม่ใช่ว่าแม่แอนหาได้แล้ว ไม่ใช่ว่าจะไม่หาช่วยแม่นะคะ เนี่ย ตอนนี้แม่แตนก็เอาคลิปน้องนี่ลง แล้วก็หาเงินเพื่อจะช่วยแม่แอนอีกแรงหนึ่ง คือไม่ต้องให้แม่แอนจ่ายเยอะ ก็เป็นค่าน้ำค่าไฟ แม่แอนจะเป็นคนจ่าย แต่ว่าเรื่องแพมเพิร์สเรื่องนมเนี่ย ยายแตนจะเป็นคนจ่ายเองนะคะ <laughs> บางทีรถนะคะ รถกี่คัน หมู่เจ้าต้องซ่อม คือว่าวิ่ง วิ่งตลอด วิ่งกี่คัน วิ่งเท่าไหร่ งานเท่าไหร่ เห็นไหม ใจเกินร้อยแล้วนี่ แต่ก่อนนี่ 7-8 หมื่น 6 หมื่นน่ะ เดี๋ยวนี้ขึ้นไป 7-8 หมื่น 9 หมื่น จะแสนน่ะพี่น้อง มื้อละแสนน่ะ ต้องใช้จ่าย เพราะว่าค่าน้ำมันก็แพง ค่าลูกน้องก็เยอะขึ้น บางทีวันนี้อยู่ซื่อรถฮ้าง เครื่องปั่นฮ้างซี้ เราก็ต้องมีรายจ่ายอะไรเยอะแยะ เห็นลูกเว้าแล้วก็ โอ้ แต่ได้โตนลูก คันบ่หาก็บ่ได้ นี่แหละ ยิ่งนี่เห็นบ่นี่ เด็กน้อยสองคนเนี่ย ถ้าสมมติว่ามาอยู่กับเฮาแล้ว เฮาก็ต้องเลี้ยงเขา เลี้ยงเอาบุญพร้อมเด้อ หมู่เจ้าได้ หมู่เจ้าก็ต้องได้บุญนำกันนี่ จั่งซี้ ก็ถึงบอกว่าซอยกันซื้อนมซื้อหยังแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณหลายๆ ที่ส่งเสื้อผ้าซื้อหยังมาให้ คือ โอ้ย ก็บ่อยากให้เว้าแล้วเนาะ ก็มีแต่ผู้ใหญ่ๆ นำกัน ก็จักสิว่าจั่งใด บางคนเพิ่นก็สิฮู้จักอยู่ดอก แต่บางคนก็สิบ่ฮู้จัก เพราะว่ามันชีวิตคนมันบ่คือกัน บางคนก็เกิดมาในที่สุขสบาย มีเงินเยอะแยะ แต่บางทีคนก็แบบ โอ้ย คือกันเลยเนาะ จั่งซี้ ชีวิตจะเหมือนกันพี่น้อง ประสบการณ์หรือว่าอะไรหลายๆ อย่าง จะช่วยให้เรา <laughs> โอเค รถล้มเลยเห็นไหม หงายท้องจะเดิดเลย เฮากะ ถ้าเราประสบความสำเร็จเราพี่น้อง กว่าที่แอนจะประสบความสำเร็จ แอนก็กับแม่เนี่ยก็แบบสู้มาจนคัก โอเค แล้วที่นี่ โอ้ย ระวังน้ำ น้ำ น้ำอีหยังล่ะนะ เบิ่ง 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 อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด บ่เอา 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 ไม่ล้ม ไม่ล้มลูก เออ ไม่ล้ม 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 ไปเล่นคันใหม่